สวัสดีค่ะวันนี้เราจะมาแนะนำที่เที่ยว HuaHin โซนตะวันตกกันค่ะ สถานที่ท่องเที่ยวที่เป็นจุดแลนด์มาร์คที่น่าสนใจของโซนตะวันตกมี 7 ที่ค่ะ สถานที่แรกบ้านศิลปิน HuaHin ตั้งอยู่ที่ตำบลหินเหล็กไฟอำเภอ HuaHin เปิดเวลา 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกามีกิจกรรมเพ้นสีบนถุงกระดาษและเดินชมผลงานศิลปะค่ะ ที่ที่ 2 HuaHin ซาฟารีตั้งอยู่ที่ตำบลทับใต้อำเภอ HuaHin เปิด 10 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกามีสวนสันทนาการแบบเปิดโล่งมีสัตว์หายากเช่นช้างและเสือรวมถึงรถ ATV และเพนบอลค่ะ ที่ที่ 3 ตลาดน้ำ HuaHin 3,000 นามตั้งอยู่ที่ตำบลทับใต้อำเภอ HuaHin เปิดทุกวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์เวลา 10 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา 30 นาทีพบกับสินค้าราคาถูก สินค้าทำมือของที่ระลึกอาหารต่างๆ หลากหลายค่ะ ที่ที่ 4 แวะไหว้พระทำบุญณวัดห้วยมงคลและสักการะหลวงปู่ทวดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกตั้งอยู่ที่ตำบลหนองพลับอำเภอ HuaHin เปิดทุกวันเวลา 6 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาค่ะ ที่ที่ 5 ไร่องุ่นมอนซูนแวลลี่สนุกไปกับกิจกรรมมากมายตั้งแต่การชิมไวน์ให้อาหารช้างไปจนถึงปั่นจักรยานภูเขาชมวิวทิวทัศน์ตั้งอยู่ที่ตำบลหนองพลับอำเภอ HuaHin เปิด 9 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ ที่ที่ 6 ไร่ทวีการสนุกไปกับกางเต็นท์สัมผัสกับธรรมชาติบรรยากาศสุดชิลตั้งอยู่ที่ตำบลสัตว์ใหญ่อำเภอ HuaHin เปิด 8 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาค่ะ ที่สุดท้ายน้ำตกป่าละอูมีน้ำตกหลายชั้นที่สามารถนับได้บรรยากาศรอบน้ำตกเงียบสงบเป็นสถานที่ที่เหมาะสำหรับการพักผ่อนตั้งอยู่ที่ตำบลห้วยสัตว์ใหญ่อำเภอ HuaHin เปิด 8 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกาค่ะ ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่